คุณตาหวานนี่มีสามีไหมฮะ
เคยมีแล้วค่ะแต่เลิกกัน
เลิกกันเพราะอะไรฮะ
เข้ากันไม่ได้
เข้ากันไม่ได้
แล้วที่นัดไว้กี้ผัวตายไม่อะไรนัดกันไว้เนี่ย
ก็นี่ไงเห็นไหม
แล้วยังไงอ๋อ
ก็นี่ไง
ไปซื้อกันไงให้หนู
นั่นนั่นอันนั้นคือคนแรกที่เข้ากัน
ผม
ใช่
ไม่ได้
เขากำลังอธิบายให้คุณฟังว่าสามีเขาเนี่ยเคยมีแต่ว่าต้องเลิกกันเพราะว่าเข้ากันไม่ได้
อ่า แล้วก็มามีสามีใหม่
ใช่
คุณต้องถามว่าทำไมถึงเข้ากันไม่ได้เขาจะได้
ใช่
ทำไมถึงเข้ากันไม่ได้เพราะ
เล่นมุกไง เพราะว่า
ของมันใหญ่
อะไร
อ่าเห็นป่ะ อ่ะโถ
ไม่รับเลย
ติดถุงน่องอะไรก็ได้อีเหี้ย เออเข้ากันไม่ได้คือติดถุงน่องอะไร
แล้วจะใส่ถุงน่องได้ไงไม่เคยใส่ถุงน่อง
อ๋อไม่เคยใส่ถุงน่องครับ
อ๋อ สามีปัจจุบันคนตอนนี้ยังอยู่ไหมฮะ
อ๋อตายแล้วค่ะ
เฮ้ยตายแล้ว
ตายแล้ว ตายแล้ว
เอาเป็นเป็นอะไรตายครับ
โดนรถชนตาย
น่าสงสารนะครับเป็นอุบัติเหตุ
โดนรถชนตาย
อุบัติเหตุค่ะนี่ฮะ
ได้รับอุบัติเหตุ
ใครส่งมาให้ฮะ
ค่ะ
ได้รับอุบัติเหตุหมายถึงว่าประสบอุบัติเหตุครับ
ประสบอุบัติเหตุ
คุณ
มันเป็นยังไงเรื่องราวไอ้ขอขอฟังเรื่องราวฮะ
คือวันนั้นอ่ะแต่เล่าให้ฟังนะคะ
ครับ
คือวันนั้นน่ะสาม
คุณตั้งใจฟังนะครับ
ครับผม
สามีหนูก็ขับรถไปซื้อกางเกงใน ยกส่งให้กับหนู
พิธีกรอยู่นู่นครับ
อุ้ย
กูกูทนายมึงครับ
ขอโทษขอโทษขอโทษค่ะ
ครับพิธีกรอยู่นู่นครับ
ขับไปซื้อชุดชั้นในให้กับคุณ
ไปเชิญช่วย
เนื่องในวันอะไรฮะเนื่องในวันอะไร
เนื่องวันเกิดหนู
อ๋อ
ค่ะแล้วก็พอเขาขับรถออกไปน่ะ
รถที่ขับรถรถอะไรฮะรถที่ขับไป
รถ รถเครื่อง
มึงเกิดเองหรือว่ายานแม่มาส่งมึง ยานแม่มาจอดส่งมึงที่เขาใหญ่ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่เอเลี่ยน
อ๋อ
รถเครื่องค่ะ
รถมอเตอร์ไซค์
มึงมึงกระพริบตาล่างให้พิธีกรดูดิ
ค่ะ
แอหลัง
กระพริบตาล่าง
ทำไงวะ
ทำไงวะ ไม่ใช่เอเลี่ยน
เดี๋ยวเขากำลังเศร้าอยู่เขากำลังเศร้าอยู่ครับว่าท่านจะได้รับความสนุกสนานแบบนี้ทางช่อง Rightcomedy ของเราเท่านั้นนะครับ
สำหรับท่านที่ชื่นชอบกับความสนุกสนานนะครับ อย่าลืมนะครับผมเข้ามากดติดตามนะครับ
และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปเด็ดๆคลิปใหม่ๆคลิปดีๆกดไลค์กดรัวรัวรัวกดกดกด